กลับมาได้ของแล้วใช่ไหมได้ของ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊หนึ่ง
ได้ของเล่นแล้วสิเธออ่ะก็เลยจะกลับใช่ไหม
แซ่บตามปากนะนี่นะ
<laughs> ไม่ต้องหัวเราะหรอก ได้ของเล่นแล้วสิใช่ไหม
อันนี้เป็นเบอร์โทรทางร้านนะนี่นะ
ถูกใจอะสิ ไหนเต้นท่าสวยสุดที่โรงเรียนครูสอนยังไงเต้นสวยสุด เต้นให้เจ๊ดูหน่อยนะ
อันนี้เป็นเมนูนะของทางร้านเจ๊หนึ่งนะ
ถูก
พิกัดร้านอ่าวประจวบนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มี ใส่ได้ตามใจชอบเลยนะนี่นะ นี่นะมาเจออะไรเลยนี่ อันนี้เป็นยำอะไรครับ
สีไข่สีไข่ค่ะสีไข่ไม่พริก
สี่ไข่นะ
ไหลบัวค่ะ
สี่ไข่ไม่พริก
ใช่ค่ะ
นี่นะ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวจะมีอยู่ครับ
อ๋อจ้ะ ไปถึงของอ่ะถ้าคุณพี่รอได้ก็ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ
อ๋องั้นไปเดินก่อน
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นยำปูม้านะดูปูม้า
น้องก่อน
พี่หนึ่งคิวของกิฟรถตู้อ่ะ
ตัวใหญ่มากนะ
เขาจะเพิ่มอีกหนึ่งเมนูได้ไหมเขียนหนูเขียนตอนนี้ได้ไหม
เดี๋ยวต้องไปขอทางโน้นอ่ะ
โอเค
ว่าคิวที่เท่าไหร่เขาบอกมาปรับคิวที่เท่าไหร่
เอา มันเขาบอกว่าให้มาบอกว่า กิฟรถตู้แค่เนี้ย
น้องมันบอกคิวกิฟไปนะกิฟต้องมาบอกคิวมันจะได้หาง่ายๆถามเลขเลยอย่าบอกแต่ชื่อ
อ่า อ๋อโอเคเดี๋ยวหนูโทรถามมันก่อน ได้ จอย ของจอยคิวที่เท่าไหร่
ยำปูม้ากุ้งสด
โอเค
หอยแครง
เจ๊หนึ่งเขาบอกว่า จะได้ห้าง่าย
น้องบอกคิวเปล่า
ๆน้องมันไม่ได้บอกคิวหรอก น้องไม่ได้บอกคิวเจ๊หนึ่งไง
ได้ดูได้คิวรถตู้
โอเค รู้แล้ว
คลิปรถตู้
ก็เนี่ยก็สั่งไงก็สั่งแล้ว
ไม่เขาจะจดเพิ่ม
อ๋อจะจดเพิ่ม ครับไปเอาปากกาตรงนู้นจ้ะไปเอาไปที่จดจ้ะ ทำ45จ้า
แบบนี้เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้300 บาทค่ะ
300 บาทนะ
เนี่ยกุ้งสด ปูม้ากุ้งสดไข่แข็งไงแล้วก็ไข่แดงเค็มอ๋อ350
350นะ
มีไข่แดงเค็มด้วย
มีไข่แดงเพิ่มด้วยนะ
ผลไม้รวม ฟิลได้ป่ะ แล้วปุ๋ยขายป่ะ ขายที่ตลาดนู้นป่ะ
ไม่ขาย 7 7 8 870 ยอด 870
ฟิวไปเดินดูดูมีร้านข้าวโพดต้มบ้างเปล่าลูก มันต้องมีแหละในฝั่งนู้นนะ
เอาแล้วไงข้าวโพดจะไม่พอใช้แล้วนะ อันนี้หมดไปกี่โลแล้วนะเจ๊
เหลืออีกประมาณไม่ถึง10เลย มัน
อืม
30 กิโลอะค่ะซื้อมาทั้งหมด
ข้าวโพด30 กิโลจะไม่พอใช้แล้วนะ ให้เด็กวิ่งไปดูข้าวโพดแล้วนะ คิวยังเหลืออยู่เพียบเลยนะ
ใช่ ทีนี้ก็ต้องพึ่งไหลบัวกับแอปเปิ้ล
อ๋อถ้าไม่มีจริงๆนะ
ใช่ค่ะก็นี่แหละตามนี้ แป๊บนะคะคุณ
จำไว้นะคะ56
คิวที่ 50 56
ตอนนี้คิวเท่าไหร่แหละคะเจ๊
ตอนนี้47เอ้ย 45 ค่ะ
ต้องหลัง 2 ชั่วโมงไปแล้วครับกำลังเคลียร์บินเก่าอยู่
45
โอ้ยขายดีเกิน
ตอนนี้ทำ45ค่ะแต่ของพี่ 56
จะกินไม่กินอ่ะตื่นนอนก็เนี่ยนอนแล้วไม่ยอมตื่น
นานไหม
ก็ประมาณเท่าไหร่วะ
ก็โทรไปได้ไหม
เออได้มาจดตามใจ
นะ
ตามใจจากที่รักไปจดเลย
เดี๋ยวก็ไข่แดง
<laughs> อันนี้ ใช่ จดเลยจดข้างหน้าลูก
นี่นะ
โอ้ไปอยู่ตรงประจำโต๊ะก่อนฟิวไปดูข้าวโพดให้แม่ไปนั่งประจำโต๊ะนู้น
ได้
อะไรล่ะ ฟิว แล้วไปรู้เรื่องก่อนเนี่ย
กุ้งสดมันจะเหลือพอไหมเนี่ย
พี่ลูกสาวที่เกียจเดินไปบอกพ่อแล้ว
พอ ถ้าไม่พอก็ไม่ต้องกินเจ๊ก็บอกไม่มี
เท่าไหร่อ่ะ
ให้น้องไปดูก่อนว่ามีเปล่าไม่ใช่ให้ไปซื้อ ที่ใช้ฟิวอ่ะเพราะน้องมันไม่ค่อยรู้เรื่องไงเพราะฟิวฉลาดไงลูกรู้เรื่องหมด แต่รู้ว่าน้องขี้เกียจเดินถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปแค่นั้นแหละลูก
ฮัลโหลค่ะ ไม่เดี๋ยวมารอรับยำหน้าร้านนะจ๊ะ ไหนโอเค
ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องไป
ทำไมรับทำไมอ่ะ พี่เสียตังค์ หนึ่งขับรถ
อ้าวลืมเลยแยกประกอบให้เรียบร้อยแยกน้ำให้ด้วย
ประกอบแยกไปให้เดี๋ยวไปราดอ่ะนะแต่พี่ก็แยกประกอบเพราะเดี๋ยวมันนิ่ม ไปเทราดเอาตามอัธยาศัยเดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะน้องไปยืนตรงนู้นลูกตรงผู้หญิงอ้วนๆดำๆตรงนู้นลูก
อ่ะ แยกประกอบไปแยกน้ำให้ด้วยเดี๋ยวค่อยไปเทราดนะ
นี่โรยผักอันนี้หนึ่ง
อันนั้นมันเป็นผลไม้รวม
เอาแล้ว
<laughs> ลูกค้าเขาไม่ต้องการเป็นผลไม้
น่ะเห็นไหมเห็นไหม
อะไรนะ ผล
เห็นไหม
ยำผลไม้อ่ะที่ร้านไม่ใส่ ถ้าจะขอต้องวงเล็บมาเขียน
นี่นะขอเจ๊หนึ่งก็จัดให้นะนี่นะ
นั่นแหละคิดอันเนี้ยเพิ่มอีก100
เพิ่มอีก100ค่ะผักชี
คิดจริงเหรอ คิดจริงเหรอ
หยอกหยอกแหมบัญชีโลละ250นะคะ
หยอกนะหยอกนะหยอกนะเจ๊หนึ่งหยอกลูกค้านะ
ผักชีทหาร
กุ้งสดไหลบัวอันนี้ของใครอะเต้
ใช่ไหมลูก
จีนกุ้งสดเลย
นี่น้องเขาของไอ้นี่ไง ของต่างชาติเมื่อกี้
กุ้งสดอะไรกุ้งสดไหลบัวเหรอ
ก็
อยู่ไหนอะใส่พริกเปล่าหรือเผ็ดน้อย เผ็ดน้อยไหม
เผ็ดเผ็ดน้อย รอรับโทรศัพท์แล้วกัน รับค่อยโทรมา
จ่ายตังค์ยัง
เรียบร้อยจ้า
เต้จ่ายตังค์แล้วเหรอ
ใครอะ
เนี่ย
จ่ายแล้ว80 บาทอะ
เออฮะ ไม่ได้ค่าถ่ายรูปใช่ไหม ต้องขาย
ไม่อยู่ข้างๆ ของลูกเอาอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่ ของน้องจะเมนูอีกอันหนึ่งต่อจากนี้ต่อจากนี้จ้ะ ใจไม่ดีใช่ไหมนึกว่ากุ้งถูก
ทำไมจ๊ะ
เติมของนี้แล้วนะ
47ต้อง โอเคไม่ต้องโทร แต่ยังไม่ได้ <laughs> อีกแป๊บนึง
เอาแบบมหาลัยเลยนะคะ
จ้ะ
เผ็ดเหรอ
โอ้โหสั่งแบบระดับมหาลัยเลยนะ
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
อันนี้เผ็ดน้อยนะ
จ้าเผ็ดน้อยจ้า
เดี๋ยวเรามารอดูเผ็ดแบบมหาลัยเป็นยังไง
อันนี้น้องไม้ก่อนน้องไม้ก่อน
ไม่นี่ไม้อยู่นี่
ไม้พี่ลมพรไหมคะ เป็นแฟนคนจนของคนไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะลูกค้าบอกไม่ใช่นะ
เห็นตัดผมเกรียนๆคิดว่าใช่
<laughs> วันนี้เป็นยำเลยเอ่ยกุ้งสุก
ยำกุ้งสุกค่ะไข่แดงเค็ม
กุ้งสุกไข่แดงเค็มนะ
ชิมมาหนึ่งชิมอันนี้หน่อยทำไมคะจะเอาปู
จริงเหรอเอาปูมีกลิ่นเอาคืนเลย ไม่เป็นไร เท่าไหร่นะอันนี้300เท่า ข้าวโพด
เดี๋ยวให้พี่หนึ่งชิมพี่ไม่กินปูดิบ
กุ้งสุกไหลบัว แล้วก็อะไรนะ
อ๋อ350
กุ้งสุก
300
ข้าวโพดไหลบัวไข่แดงเค็ม
เมนู350
คืนเลยทั้งหมดนั่นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าค่อยนั่นคืนได้ค่ะไม่เป็นไร ข้าวโพดมีปะ
นี่นะ
มีไหม ตรงไหนอะ ฮะ
มันมีข้าวโพดย่างเอาไปย่างแล้วก็มีข้าวโพดต้ม
เอาข้าวโพดต้มสิลูก ไม่เป็นไรไม่ต้องซี
20จ้า
ต่อด้วย
ว่าเผ็ดมหาลัยอะหนึ่งเจ้าเนี้ยที่เขา
รอไหมอ่ะ รอไหมอ่ะ
แป๊บนะแป๊บหนึ่งนะหนึ่งเจ้าเนี้ยที่เขาบอกเผ็ดมหาลัยเลยนะ
เผ็ดมหาลัยนะ
ไหนอ่ะ
ปริญญา
เนี่ยแหละ
ร้านเนี่ยเหรอ
เอก ปริญญาเอก
เดี๋ยวมาดูว่าเผ็ดมหาลัยเผ็ดแค่ไหนนะ
ปูมันโคกวันเนี้ย
เรียบร้อยเข้าแล้วจ้า
เราก็พยายามคัดสุดๆตอนนี้ทิ้งปูไปหลายตัวมากเลยต้องไปเคลม
รอถ้ารับรอ2 ชั่วโมงโดยประมาณ ใช่ถ้าเหมือนกับว่าเราอะรับได้แต่ว่าเหมือนกับว่าถ้าพี่ยินดีสะดวกรอหนูบอกไว้ก่อนว่า2 ชั่วโมง ใช่ก็เลยบอกไว้ก่อนคุยไว้ก่อนไง โดยประมาณ รับจ้ารับนี่แหละแต่ว่ารอได้ไหม
ปลาเผ็ดเผ็ด
ช้อนเอาช้อนไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเรามาดูแบบเผ็ดมหาลัยกันนะ
เผ็ดแบบขัดใจไม่
ก็ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนนะเดี๋ยวมานับพริกกันกี่ช้อนนะ
อันนี้บินไม่จ่ายแล้วนะ1,100
ปูม้าไม่ต้องรับใครนะถ้ามีกินปูม้าบอกหมดเลย ใส่หลังถุงใหม่ด้วยเอาถุงใหม่มาใส่ สงสารคนยกจัง2 ชั่วโมงค่ะลูกค้า ใช่ค่ะ
โดยประมาณรออีก2 ชั่วโมงไปแล้วถ้ารอได้ก็คือจดค่ะ
ถ้ารอได้คือให้โจทย์แต่ถ้ารอไม่ได้เราก็จะ จ้ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โห
ใช่ค่ะ แต่พี่หนึ่งจะแจ้งนิดนึงถ้าเกิดวัตถุดิบอะไรที่หนูสั่งไว้อาจจะหมดอะไรเงี้ยนะคะพี่หนึ่งจะแจ้งก่อนทางโทรศัพท์เลยนะตอนที่โทรหา จ้ะ ให้เบอร์ที่ติดต่อได้เลขชัดเจนนะคะพี่หนึ่งไม่สุ่มเหมือนเลขหวยนะ
อันนี้แบบเผ็ดมหาลัยเลยนะพริก 9 ช้อนนะ
เพราะวันนี้เจอหลายเบอร์เลยโทรไม่ติด พอโทรไม่ติดแล้วทีนี้ลูกเราก็ไม่ทำให้นะ ขอเติมเครื่องก่อนนะ
เติมเครื่องแล้วนะ เมื่อกี้พริก9ช้อนไม่แบบช้อนธรรมดาช้อนพูนๆเลยนะ
อ้าวตายแล้วตับกับแก้มตามท้ายที่ทำไงอ่ะจุกแน่เลยอ่ะ
ยังนะเหลือหลายขวด
<laughs> ออเดิร์ฟไปหลายขวดแล้วยอดข้าว
หนึ่งหนึ่ง
โอ้ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งเปลี่ยนกุ้งสุกให้ทีฉันจด
ทำไมอ่ะ
กุ้งสดกุ้งสุกกุ้งสุก
เอาเหรอจดผิดเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เอาได้
แป๊บนึง
ลืม
มันจดผิดใช่ไหม
ใช่ขึ้นผิดความผิดพลาดอยู่ที่กุ้งสุก ไม่งั้นเขากินสุกไม่ได้สดไม่ได้
ฉันก็งงอยู่ว่าปกติเขาไม่กินนะพวกนี้
แบบนี้เท่าไหร่ครับเจ๊หนึ่ง
อันนี้ยกร้านค่ะ1,100
ยกร้านนะ1,100นะ
ใส่ถ้วยให้ไหม
นะยกร้านนะเดี๋ยวยังไม่หมดแค่นี้นะ
เดี๋ยวมีเพิ่มเครื่องนะคะ
เดี๋ยวมีเพิ่มเครื่องอีกนะ อันนี้แบบเผ็ดมหาลัยเลยนะ นะ อันนี้เป็น
เดี๋ยวจะเมนูจุก
เมนูยกร้าน 1,100 นะเจ๊นะ
ๆใช่ค่ะ
1,100 บาทนะ
ขอจดได้ไหมคะ
เมนูยกร้านนะอย่าไปดูเครื่องฝั่งนู้นดิ นะ เผ็ดมหาลัย นะ
ไม่เท่าไหร่ลูก
ตามด้วยไข่แมงดานะ
ใส่กระป๋องน้ำให้มันร้อน ปากมันจะได้ไม่ของไม่แห้ง
ตามด้วยไข่ปูนะ ไข่ปลาริกิว นี่เป็นไข่เยี่ยวม้านะ ต่อด้วยไข่แดง ยกร้านครับ ต่อด้วยแซลมอนนะ ชุดนี้ 1,100 บาทนะครับ
จ้า1,100 บาทค่ะ
นี่นะ
โอ้โห นี่ยำยกร้าน
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ไปทานเลย
นะ
ขอบคุณค่ะทานเลย เอาช้อนจานไปด้วยนะคะเดี๋ยวมาเอานะคะ ไม่จัดช้อนจานไปที่นี่ สองคน ต่อด้วย ฟ้า ฟ้า ฟ้า
คิวที่เท่าไหร่จ๊ะ ถ้าลืมเขียนที่เขียนที่หนูนะแซลมอนด้วย น้องมานี่ก่อนนี่คือเมนูเดียวกันหมดเลยใช่ไหมจ๊ะเนี่ยหมดเลยนี่นะ แล้วก็รวมแซลมอน ปูม้าเอาไหมหนึ่ง
เดี๋ยวพี่หนึ่งดูให้ก่อนถ้าโอเคเดี๋ยวใส่ไปแต่ถ้าไม่โอเคไม่เป็นไรนะได้จ้ะเดี๋ยวดูให้ก่อน เพราะมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนื้อวันนี้มันล่มเยอะ
ไข่ปลานี่ไงคะ
ไข่ปลา อ๋อจ้ะจ้ะใช่ใช่ค่ะแต่ก็ใหญ่ไม่มากครับพอดีพอดี
<laughs> เดี๋ยวมาดูเมนูนี้เมนูสุดท้ายนะ อันนี้เป็นยำอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่ค่ะหมึกไข่แซลมอนค่ะกุ้งสุกอันนี้ลูกค้าขอแยกน้ำกลับบ้านจ้ะ อันนี้300 บาทเต้ของน้องสี่อะไรนะ51
แบบนี้300 บาทนะ นี่เป็นแยกน้ำยำนะกลับบ้าน
ค่ะ
ก็จะเหลือน้ำยำนะเดี๋ยวมาดูน้ำยำนะ ปิดท้ายกันที่น้ำยำนะครับ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะขอบคุณมากครับ